ไปที่จังหวัดเลยค่ะซึ่งทางเทศบาลเมืองเลยนะคะเขาก็ได้มีการเตรียมจัดการแข่งขันเรือยาววิถีโค้งค่ะแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะระหว่างวันที่
ค่ะ
18 ถึง 19 พฤศจิกายนนี้นะคะซึ่งเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นค่ะแล้วก็เป็นการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยววันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากนายจัดชัยรีกระจ่างค่ะนายกเทศมนตรีเมืองเลยนะคะที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านเรียนถามท่านค่ะในเรื่องของการแข่งขันเรือยาววิถีโค้งค่ะซึ่งจะเป็นการจัดการแข่งขันนะคะในระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 เนี่ยค่ะมีความแตกต่างอย่างไรกับการแข่งขันเรือยาวปกติคะ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับจริงๆเราจะมีการแข่งขันวันที่ 18 19 นะครับแต่วันที่ 17 เนี่ยนะครับเราจะมี ขบวนแห่ถ้วยพระราชทานนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ
ค่ะ
ในส่วนตรงนั้นแต่ทีนี้เมื่อถามเรื่องข้อแตกต่างใช่ไหมครับข้อแตกต่างวิถีโค้ง
ค่ะ
ก็คือที่ เท่าที่เทศบาลเมืองเลยได้สืบเสาะดูนะครับส่วนใหญ่นะครับที่อื่นเนี่ยนะครับก็จะเป็นวิถีตรง นะครับ ในส่วนของเทศบาลเมืองเลยนะครับก็จะมีด้านหลังนะครับสวนสาธารณะเนี่ยก็จะมีกุดป่องนะครับซึ่งน้ำเป็นส่วนของหนึ่งคือน้ำเลยเดิมนะครับตั้งแต่สมัยนานมาแล้วล่ะนะครับโบราณโบราณแต่ทีนี้ว่าเมื่อมีลำน้ำกุดป่องซึ่งเป็นแนวโค้งนะครับคล้ายรูปเปลือกม้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็คิดว่าเรามีต้นทุนในส่วนหนึ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับเราก็สืบสานประเพณีในเรื่องของการแข่งเรือมันก็เป็นการแข่งเรือวิถีโค้งขึ้นมานะครับ ในส่วนตัวนี้ซึ่งแตกต่างจากที่อื่นนะครับ
ค่ะ
วิถีโค้ง
อืมเราไม่ทราบว่าระยะทางนี้ประมาณเท่าไหร่คะท่าน
ประมาณ300ครับ
อ๋อ300 นะคะ
300เมตร ครับประมาณ300เมตรครับ
ค่ะ เราได้ยินว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยแล้วก็เป็นแห่งเดียวในโลกเลยใช่ไหมคะท่านคะ
ครับเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยครับ แห่งเดียวในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้จัดเป็นแห่งเดียวในประเทศไทย แต่ปีนี้นะครับเป็นหนึ่งเดียวแห่งเดียวในโลกนะครับ
อืม
เราได้ประชุมกันหลายฝ่ายนะครับ ทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับส่วนราชการนะครับหลายฝ่ายด้วยกัน ปีนี้ก็เลยเป็นหนึ่งเดียวในโลก และผมได้มีเจตนาล่วงหน้าได้คุยกันล่วงหน้าว่าอนาคตปีข้างหน้าที่เราจะจัดขึ้นมานะครับเราอาจจะต้องเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาล
โอ้
ค่ะ
นะครับ
แล้วคราวนี้
ครับหรือถ้ามีโอกาสได้เข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนอีกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นหนึ่งเดียวในกาแล็กซี่ก็ว่าไปนะครับการต่อยอดนวัตกรรมนะครับครับผม
โอ้ ค่ะ
ตอนนี้การแข่งขันนะคะในวิถีตรงกับวิถีโค้งอ่ะความโค้งของมันนะคะมีความยากง่ายแตกต่างกันอย่างไรคะ
ครับ มันถ้ามองดูวิถีตรงกับวิถีโค้งเนี่ยนะครับวิถีโค้งเนี่ยเขาจะเรียกง่ายๆนึงก็คืออาจจะเป็นสนามปราบเซียนนะครับแต่
อื
ค่ะ
ม
คนส่วนใหญ่เรือฝีพายเนี่ยนะครับที่พายเนี่ยจะจ้ำเรือนะครับในวิถีตรง แต่ลักษณะเด่นของวิถีโค้งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นนายคัดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับต้องใช้ความสามารถเป็นพิเศษนะครับในการที่จะจ้ำอย่างไรชะลออย่างไรเพื่อจะให้ผ่านโค้งลงไปได้ที่ผ่านมานะครับสนามปราบเซียนเคยได้แชมป์ที่อื่นมานะครับแต่มาเรือล่มที่วิถีโค้งก็มีแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่เรา
ค่ะ
ครับแต่ว่าในส่วนถ้าล่มอะไรเราก็มีเจ้าหน้าที่ที่รักษาดูแลความปลอดภัยนะครับ เราเตรียมการไว้ล่วงหน้าอย่างเคร่งครัดรัดกุมนะครับ
ค่ะการแข่ง
เพื่อความปลอดภัยของฝีพายนะครับครับผม
ขันเรือยาวดังกล่าวนะคะจัดขึ้นมีวัตถุประสงค์อย่างไรคะท่าน
วัตถุประสงค์ก็คือเป็นการสืบทอดนะครับประเพณีที่เรา
ค่ะ
ได้แข่งเรือมาเป็นเวลานาน หลายกว่า10 ปีแล้วนะครับส่วนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนนี้ นะครับ เพื่อที่จะ นำเสนอนะครับวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ที่เราจะสืบทอดให้คงอยู่ มันมีปัญหาก่อนหน้านี้นิดนึงครับในช่วงโควิดนะครับเราไม่ได้จัดการแข่งขันนะครับแต่ว่าต่อไปนะครับเราก็ จะจัดการแข่งขันให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเรื่อยๆครับครับ
ค่ะ ท่านค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะเป็นการจัดงานแข่งขันเรือยาวแล้วเนี่ยตอนนี้เรามีการเตรียมงานเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะท่านคะ
90 95 98% ขึ้นแล้วครับ
โอ้ค่ะเกือบ100% แล้วนะคะ
ครับผม เป็น 100% ผมเองก็ได้ตรวจดูแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับกองฝ่ายที่รับผิดชอบที่ได้สั่งการไปหลังจากที่เราได้ประชุมกันเนี่ยนะครับก็รายงานผลในการทำงานให้กับทางคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการที่ ส่งสู่ทอดคำสั่งในการทำหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างถนนปรับปรุงสวนสาธารณะ นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนลำน้ำความสะอาดสะอ้านอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
จัดประลัมพิธีหรือว่าป้ายแล้วก็มีสปอนเซอร์นะครับแล้วก็การเตรียมการ นัดหมายนักพากย์นะครับจากพิจิตรนะครับแล้วก็เรือเนี่ยเราเปิดโอเพ่นทั่วประเทศครับเราก็ประสานนะครับเรียบร้อยนะครับที่พักที่อาศัยเราก็
ค่ะ
จัดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับครับผม
ค่ะคราวนี้การแข่งขันค่ะมีการแข่งขันเนี่ยกี่ประเภทแบ่งออกเป็นประเภทอะไรบ้างแล้วก็มีรางวัลอะไรบ้างคะท่าน
อืม
คือเรามีการจัดการแข่งขันอยู่2ประเภทครับ ก็มีประเภท เรือยาว10ฝีพายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเรือยาว30ฝีพาย
อืม
นะครับ ส่วนรางวัลเนี่ย ส่วนรางวัลนี่นะครับก็ชิงเงินรางวัลกว่า 200,000 บาทนะครับก็มันจะมีรายละเอียดนะครับในส่วน30ฝีพายก็มีรางวัลที่1ที่2ที่3เหมือนกันฮะทั้งสองประเภทนะครับ
ค่ะ
ชิงถ้วยพระราชทานครับครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากการแข่งขันเรือยาววิถีโค้งแล้วค่ะท่านคะเรายังมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างไหมคะ
กิจกรรมที่เรา ได้ประชุมหารือกันนั้นเนี่ยนะครับก็คือกิจกรรมกองเชียร์
อื
นะครับ
ม
ซึ่งเราอยากให้ทางชุมชนนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับได้มีส่วนร่วม ในกิจกรรมงานนี้ประเพณีนี้นะครับ ก็มีกองเชียร์มีการประกวดกองเชียร์นะครับแล้วก็กองเชียร์แต่ละคุ้มแต่ละชุมชนก็ส่งเข้ามาตอนนี้ทางกองเชียร์ก็
อืม
จัดเตรียมสถานที่นะครับกางเต็นท์แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็นนางรำออกแบบการแต่งกายซึ่งเทศบาลเมืองเลยนะครับก็มีงบประมาณในส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับที่จะดูแล
อ๋อก็เรียกได้ว่านอกจากจะมีการแข่งขันเรือยาวแล้ว
ค่ะ
ยังจะมีการประกวดกองเชียร์ด้วย
ถือว่าเป็นการเพิ่มสีสันให้
ประกวดกองเชียร์
อืมค่ะ
กับการแข่งขันเรือยาว
ครับครับครับ
ค่ะ
ค่ะซึ่งการจากการแข่งขันที่ผ่านๆมานะคะปีนี้ท่านคาดหวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คือในส่วนของผมเองเนี่ยนะครับความคาดหวังเนี่ยก็คือ อยากให้มีการส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน แล้วก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ การพ่อค้าแม่ค้าที่มา จัดบูธจัดแสดงสินค้านะครับภายในบริเวณ งานประเพณีแข่งเรือชิงถ้วยพระราชทานนะครับเรากำหนดให้ทั้งรอบทั้งกุดป่องเลยนะครับในปีนี้แล้วก็ คาดหวังในส่วนนึงว่าพี่น้องประชาชนนะครับได้มาจะได้เห็นความยิ่งใหญ่นะครับความที่เรามีความตั้งใจนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงนะครับนักพากย์ นะครับแล้วก็เพื่อเป็นการกระตุ้นหลายๆอย่างแล้วก็เป็นตัวแบบอย่างที่ดีในส่วนของเยาวชนรุ่นหลังนะครับจะได้รักษาวัฒนธรรมประเพณีนี้ให้สืบสานต่อไปในอนาคตครับครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะท่านคะอยากให้ท่านนายกนะคะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่า ประชาสัมพันธ์การจัดงานเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านไปร่วมงานหน่อยค่ะท่านคะ
ค่ะ
ก็ท้ายนี้นะครับ ถึงแม้ว่างานจะไม่ได้เริ่มต้นนะครับจะมาเริ่มต้น วันพรุ่งนี้นะครับ ในส่วนแห่ขบวนแห่ถ้วยพระราชทาน แล้วก็18 19นะครับก็จะมีการแข่งขันเรือยาวก็ขอประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะครับ ทุกฝ่ายนะครับที่ จะมาเข้าชมการแข่งขันให้มากๆให้เยอะๆ นะครับแล้วก็ในส่วนของการประชาสัมพันธ์เราก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปล่วงหน้า เทศบาลเมืองเลยโชคดีครับที่รับความร่วมมือนะครับไม่ว่าจะเป็นจากภาครัฐภาคเอกชน จากอย่าง วิทยุกระจายเสียงประชาสัมพันธ์จังหวัดอะไรประมาณนี้นะครับไม่ว่าเป็นทหารตำรวจอะไรอย่างนี้นะครับแล้วประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
งานนี้ผมเองนะครับ ผมเป็นผู้ประพันธ์เพลงนะครับประพันธ์เพลงแข่งเรือยาววิถีโค้งแห่งเดียวในโลกื
อ ม
ค่ะ
นะครับแล้วผมขับร้องเองนะครับขับร้องเองทำนองเองนะครับแต่เข้ามานะครับจะมี
ค่ะ ค่ะ
เนื้อร้องทำนองนะครับมา นั้นได้แล้วก็มีที่ backdrop ถ่ายรูปอีกเยอะแยะนะครับ
ค่ะ
เพื่อส่งเสริมกระตุ้นการท่องเที่ยวให้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับครับผม
ถือว่ากิจกรรมเนี่ย
ขอบคุณช่อง ขอบคุณทางช่องด้วยนะครับที่
ค่ะ
มาให้ผมได้สัมภาษณ์ประชาสัมพันธ์ไปนะครับ
ถือว่ากิจกรรมเนี่ยไม่น้อยเลยนะคะพี่ตุ๊กถือว่าน่าสนใจ
ค่ะ
ครับ
มากเลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่าน
ค่ะ
ฉัตรชัยค่ะลีกระจ่างค่ะนายกเทศมนตรีเมืองเลยนะคะที่มาพูดคุยให้รายละเอียดกับเราในวันนี้ค่ะ
ผม ครับครับ ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
ครับครับผมครับผมครับผมยินดีครับยินดีครับผมขอบคุณครับ
ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสีสันนะคะของการแข่งขันเรือยาวนะถ้าใครได้ไปรับรองว่าต้องติดใจ
ค่ะ ใช่เขาบอกว่า
พี่ตุ๊กนะเคยไปครั้งหนึ่ง
ค่ะ
สนุกมาก อืม
เป็นในเรื่องของการแข่งขันเรือยาววิถีโค้งค่ะแห่งเดียวในประเทศไทยท่านบอกว่าเป็นโค้งปราบเซียนค่ะพี่ตุ๊ก
ค่ะ อ๋อ
น่าสนใจ
ค่ะจะเป็นยังไงต้องไปติดตามกันนะคะ
รวมถึง งานเนี่ยมีสีสันมีกองเชียร์มีการประกวดต่างๆการประกวดแข่งขันเรือยาวเนี่ยชิงรางวัลกว่า 200,000 บาทค่ะ
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ